สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะ กับช่องสมาคมคนรักตัวเลข V2 นะจ๊ะ วันนี้จะพาไปเล่นบาคาร่า นี่ ตอนนี้มีทุนอยู่ที่ 3,736 บาทจ้า สิและแท่งของไอ้เหรียญของ SA มาเปลี่ยนบรรยากาศกันดีกว่า แท่งหวยเบื่อล่ะ ย้ายมาฝั่งบาคาร่าบ้าง เนาะ เดี๋ยวจะเอา อ๋อ นี่แยกคนนี้ เออ นี่แหละ ห้องนี้นะจ๊ะ รอบนี้เราจะแทง player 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 ทัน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 มาเนาะทันมาเนาะทันมาเนาะ ปึ๊บ อ้าวบ่ทันเด้อจ้า รอบนี้แทงไม่ทันเด้อ แทงบ่ทันสูถ้ารอบหน้าเดี๋ยวเขาเบิ่งก่อน เอาเป็นว่ารอบนี้เขาเบิ่งก่อนก็แล้วกัน ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนนะจ๊ะว่าไม่มีทรงมีสูตรอะไรทั้งนั้นนะจ๊ะ แทงตามบ่าบอ เดี๋ยวเดี๋ยว5 แต้ม 9 แต้มแม่มนี่โชคดีค่ะ เท้าแทงมาหานี่คือเสียเงินนะจ๊ะ200โอเค เดี๋ยวเราจะแทงไปที่อะไรอีก เราจะแทง banker 200 บาทเนาะตานี่หวังว่าแดงสิไหลเด้อเปิดนั่งเปิด เราจะดูอยู่ที่มุมบนนะ มุมบนซ้ายเดี๋ยวมันจะสีไหวเสานี่เรากับเราเปิดนั่นเมื่อกี้มันก็เห็นบ่0 แต้มเขาแทง banker นะ6 แต้มมันดึงปึ๊บนี่เราชนะจ้าบวก200ยั่วๆจ้า ยังดีเอาเอา banker banker เหมือนเดิมจัก200 300ดีกว่าโอเค300 บาทแมงบ่หยามเก่าเทื่อมอันแดงมันไหลเนาะนี่มันเคยไหลแล้วนี่สามไม้นี่สามไม้ติดนี่เฮาตอนนี้มันสองมันก็เป็นไปได้ว่ามันจะไหลเนาะเปิดสาวเปิดปุ๊บ7แล้วเฮา7 7มีลุ้นนะหนาสวยอยู่0ไปกงมาสิของเรานะเอาป๊อก8จ้า บวก300ป๊อก8เด้อบวก300งานเห็นปะมีสิทธิ์ที่มันจะไอ้ไหลมาถึง3ไม้ติดเหมือนกันนี่กับสถิติเก่า รอบนี้เขาสิแทงยังดีแทงยังดี player แล้วกัน200มันจะไพ่ยังขึ้นละนั่งเนี่ยมันเปิดอยู่3 แต้มยังละครับ2เข้าหาแต้มโกงละเท่านั้นเท่าไหร่3ดึง0 แต้มโอ้ยโอ้ยหามเอ้ยรอบนี้เสีย200แทง banker 400รอบนี้แทงแมม400เลยเอาเบิ้งมันสิไหลอีกบ่พ่อหาใหม่บ่เอา เก้าเข้าติล่ะ เข้าใจ ห้า เอา โอ้ เสียแต้ม เสียเงิน 400 ด้วยจ้า ตานี่ เสียอีกแล้ว เออ แทงแบงเกอร์อีกแล้วกัน 300 ลองเบิ่ง มันสิสลับมาบ่นี่ มันเห็นบ่ ดูจาก เบิ่งจากเข้าไพ่นี่มันแบบว่าสลับไปสลับมาอยู่เด้นี่ สลับแล้วก็มาแดงไหล แล้วก็สลับเป็นน้ำเงิน โอ้ น้ำเงินแดงหลง ปึ๊บ เจ็ด เอาเจ็ดทั้งสอง ตัวนี้เอียง ปึ๊บ อีเก้า หกแต้ม เอา อีเก้าคือกัน เอา คือโพดแท้ เอา ไพ่คือเป็นจังซี่ คือกันทั้งสองเลย เอา มึงจ้ะ เอา เจ็ดผิด โอ้ย บ่แม่นเจ็ด เออ เจ็ดผิดกับไอ้เก้าผิด อันนั้นก็เจ็ดจวนกับเก้าจวน เบิด เฮาแทงน้ำเงินเด้อ เก้ามาติล่ะ เข้าใจ หน้ามันบอกสวยหนึ่ง แป้วสอง อีสองเขาคือมันติ ฟึบ สี่แต้มหนึ่งจ้า สี่แต้มชน ดึง เสย ฟึบ อ้าว ศูนย์แต้ม แมงบอ ขี้ตูดโป่งขนกูว่าแล้ว นี่แน่ สี่แต้มจ้า ได้จ้า บวก 300 ถ้าเราแทง <coughs> ถ้าเขาแทงอันน้ำเงินเขาสิได้เต็ม แทง 100 สมมุติว่าแทง 100 ก็สิได้ 100 ถ้าเกิดว่าเขาแทงแบงเกอร์หรือสีแดง ถ้าเราแทงไป 100 เราก็จะได้ 95 รอบนี้เราแทงแบงเกอร์ โอ้ย บ่แม่น เขาแทงเพลเยอร์ไป 400 บาทจ้า ยามได้นี่ ก็ไม่แน่เผื่อมันจะไหลเหมือนแดงเนาะ มาโหลดไหลมายาวๆ สิแทงไปเพลเยอร์เบิ่ง มาเรามาลุ้นกันดีกว่า สอง เก้ามา เก้า เก้าสิเธอ นั่น ปานว่าเอิ้นได้แม่งบ่ เออ นี่แน่ เป่าเก้าบวก 400 จ้า ยั่วๆ จ้าแม่ นี่แน่ ดูมุมบนซ้ายเด้อ มันจังไวเด้อ สุดเด้อ เก้าก็ได้ แปดก็ดี โอ้ย กง หาไปดิ เอาสองแต้ม เอาเราดึง แปด เก้า ฟึบ เจ็ดแต้มจ้า เอา โกงนะแม่ เอา โกงอีหลี โกงอีหลีจ้า มากับดวง เอาไหลอีหลี ไหลสีใหม่แล้วเด้อ นี่ นี่ มึงจ้ะ แดง แดงมันมาสี่ แล้วก็น้ำเงินก็มาสี่เหมือนกัน เอา ตานี่ บ่ได้แทงเด้อ แทงบ่ทัน รอบนี้ไม่ได้แทงเด้อ เอาสิแทงเพลเยอร์เด้ แปดละนาวสวยหนึ่ง โอ้ สามแต้ม โอ้ หกแต้ม เราแทงไปที่ banker เด้อเมื่อกี้500อย่างที่บอกนะทุกคนบ่มีสูตรอีหยัง แทงตามความรู้สึก แทงเบิ่งจากเค้าไพ่ ดูจากเค้าไพ่นะทุกคนนี่เบิ่งจากสถิติมันหม่องนี้ แทงตามบาร์ไปนี่ล่ะ แปดแม่งบัด ห้าเข้าติล่ะ ห้าแต้มมันนะ เสียเงิน 500 รอบนี้เราจะแทง banker 500คือเก่า เบิ่ง นี่เห็นบ่ เห็นมันสลับก็เลยแทงสลับคือกัน หก เจ็ด สี่แต้ม โกงมา หกแต้ม ดึง ดึง นี่ บวกจ้า บวก 500 จ้า นี่เห็นบ่ เอาสลับ รอบนี้เราจะแทง เพลเยอร์ 500 เพลเยอร์เด้อ น้ำเงิน น้ำเงิน นี่ห้า อีสี่ โอ้ สี่แต้ม โกง อ้าว แล้วบวกจ้า สี่แต้มก็ได้กิน แม่งบ่ แม่นบ่ มันออกสลับบ่ แทงตามความรู้สึกยังว่า บ่ต้องมีสูตรมีหยัง เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปดูสูตรของช่องอื่นมา แล้วสิมาแทงตามเขาเจ้าเบิ่งสูตรเขาเจ้าสิใช้ได้บ่ เหมือนกับเรารีวิวสูตรหวยนั่นแหละ รอบนี้เราจะแทงอะไรดีนะ แดงก็แล้วกัน 500 ห้ามท้วงเด้อว่าเด้อก็เอิ้นแดง เด้อก็เอิ้น banker มันก็มีหลงกันได้เนาะ เราไม่ได้ช่ำชองเรื่องบาคาร่านะ เราเพิ่งจะหัดเล่นเนาะ แต่ถ้าใครมีสูตรดีๆ ก็สามารถบอกได้
ได้กำไรเร็ว ได้เงินเร็วกว่าหวยนะทุกคน ได้เงินเร็วกว่าหวยแล้วก็เสียเร็วกว่าหวย ถ้าเกิดว่าแทงบ่ถืกคือเสียเลย แต่ถ้าแทงถูกก็คือได้เงินเร็วกว่าหวยอีกเนาะ นี่แหละทุกคน มาแทงให้เบิ่ง ยังไม่มีสูตรไม่มีอะไรนะ แทงตามบาร์ของไปซื่อๆ เดี๋ยวนี้ แทงตามความรู้สึกตัวเองที่ว่ามันจะออกซื่อๆ นะ เบิ่งจากเค้าไพ่ซื่อๆ ดูจากเค้าไพ่เนาะ ว่าออกตัวนี้แล้วมันอาจจะเป็นอีหยังอีหยังต่อไป แทงตามความรู้สึกตัวเอง แค่เดาๆ ไปซื่อๆ ว่ามันออกตัวนี้แล้วมันอาจสิออกตัวนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าสิลองไปคิดสูตรเบิ่งก็แล้วกัน เดี๋ยวสิไปเบิ่งสูตรของคนอื่น แล้วก็จะมาปรับใช้ หรือบ่ก็สิเอาสูตรของเขามารีวิวเบิ่งว่า ถ้าเฮาเฮ็ดตามเขา ตามสูตรของเขาแล้ว เฮาสิได้เงินคือเขาบ่ โอเคเนาะ
โอเคนะทุกคน เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนละกัน ตอนแรกเนาะเรามีทุนอยู่ 3,700 กว่าบาท ตอนนี้มันมีอยู่ 4-5 พันละ เดี๋ยวขอไปแทงต่อก่อนละกันเนาะ
สำหรับวันนี้ก็ mission ของเรา complete นะจ๊ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ คลิปหน้าก็จะเป็นคลิปบาคาร่าอีกเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนทางมาทางบาคาร่าเนี่ยเนาะ เราจะได้ไม่เบื่อ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า